แป๊บหนึ่งนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องชื่อต้นไม้กันนะคะ ในวันนี้ เป็นว่านนะคะว่าน ในทางเสน่ห์เมตตาค้าขายเมตตามหานิยมหลายๆคนนะคะก็อยากจะมาเรียนรู้ในเรื่องของชื่อต้นไม้ชื่อว่านมงคลนะคะ วันนี้ก็ให้มาดูหน้าตาของว่านชนิดนี้ เราเรียกว่าว่านมหาเสน่ห์ นะคะ ก็เห็นเขากำลังออกดอกเขาจะออกดอกที่โคนอันนี้คือหน้าตาของ ว่านมหาเสน่ห์นะคะมีกันหรือยังคะต้นนี้ ทีนี้เขาจะออกดอกที่โคนนะคะลักษณะดอกของเขา นะคะหรือบางคนก็จะเรียก รากราคะนะคะอันนี้รากราคะ ฟังดู แบบ <laughs> รากราคะนะคะมันขึ้นอยู่กับเราจะใช้แบบไหนนะคะบางคนก็ที่มีอาชีพค้าขายนะคะจะนำไปตั้งค้าขาย ทำธุรกิจในตอนกลางคืนอันนั้นเหมาะมากๆถ้าจะนำว่านชนิดนี้ ไปตั้งนะคะไปตั้งเอาไว้หน้าร้านของเราหน้ากิจการนะคะมันจะเป็นว่านเสน่ห์เนาะซึ่งครูก็ได้ สอนไปหลายครั้งสำหรับว่านชนิดนี้ ทีนี้ ประโยชน์นะคะประโยชน์ของเขาตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในว่าน108นะคะในการที่จะไปทำเป็น วัตถุมงคลในการที่จะนำไปเป็นหนึ่งในว่าน108นะคะในทางเสน่ห์เมตตาตัวนี้ก็จะมีฤทธิ์แรงในด้านนั้นนะคะ ซึ่งดอกของเขาจะออกที่โคน เห็นไหมคะตัวนี้ ดอกจะออกที่โคนสีทองทองตัวนี้นะคะ สีทองคือดอกของเขาเราสามารถเก็บดอกนะคะเก็บดอกของเขากลิ่นจะโชยลงมาเลยนะคะกลิ่นจะโชยเขาจะมีกลิ่นนะคะตัวนี้จะมีกลิ่นเวลาที่เราสะบัดใบนะคะเขาก็จะมีกลิ่นมีบางท่านอยากเห็นอีกครั้งนะคะอันนี้ก็คือดอกของเขานะคะดอกสามารถเราสามารถเก็บดอกไปใส่ในกระปุกเอาไว้ได้นะคะ ทำให้แห้งมีบางท่านถามมาว่าดอกของว่านนะคะเราสามารถเก็บดอกของว่านแล้วนำไปใส่ในน้ำมันเลยได้ไหมตัวนี้ ต้องทำให้เขาแห้งก่อนนะคะคือก่อนที่จะนำไปใส่ในกระปุกน้ำมัน ต้องให้เขาแห้งก่อนนะคะถ้านำเก็บสดๆแล้วไปใส่ไม่ได้นะคะเขาจะเป็น ราขึ้นมาได้เลยนะคะตัวนี้ต้องเอาไป ผึ่งลมให้แห้งเสร็จแล้วค่อยนำไปใส่ ในถุงหรือในกระปุกเอาไว้นะคะเพราะว่าเราจะนำดอกของเขา ไปใส่ในน้ำมันว่านน้ำมันจันทร์อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เราจะใช้ประโยชน์ในการที่เราจะนำว่านพกติดตัวเป็นขวดก็ได้นะคะเป็นขวดลักษณะนี้ที่ครูใส่เอาไว้เดี๋ยวครูให้ดูเนาะ เขาจะเป็นขวดลักษณะนี้นะคะก็เป็นน้ำมันว่าน เราก็จะใครที่มีน้ำมันจันทร์อยู่ ก็เก็บดอกว่านแล้วก็ใส่ไปในน้ำมันจันทร์ของเรานั่นแหละนะคะ เก็บดอกว่านที่ ผึ่งลมให้แห้งเสร็จแล้วเราใส่ลงไปในน้ำมันตัวนี้ เก็บเอาไว้พกติดตัวเวลาจะไปไหนมาไหนนะคะก็นำน้ำมันตัวนี้แต้มแตะนะคะแล้วก็ท่องด้วยพระคาถา มันมีหลายบทด้วยกันจะเลือกบทไหนก็ได้นะคะบทหน้าเมตตาตัวนี้ก็จะพกพาติดตัวนะคะแต้มบริเวณใบหน้าของเราก็จะช่วยเสริม เสน่ห์เมตตาเวลาที่เราจะออกไป ติดต่อธุระการงานไปค้าไปขายก็จะใช้แบบนี้ได้พกพาสะดวกนะคะเพราะว่า โดยดอกของว่านเขาก็จะมีฤทธิคุณในตัวเองอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือดอกของว่านที่เก็บเอาไว้นะคะใครที่ปลูกเอาไว้ ก็เวลาเขามีดอกเก็บได้เลยนะคะเพราะว่า ในส่วนนี้ก็จะจำหน่ายได้ทั้งดอกแล้วก็ทั้ง ต้นของว่านนะคะ ดอกเราก็เก็บเอาไว้ส่วนใบนะคะ มันก็จะมีส่วนของใบของว่านมันจะมี ว่านสาวหลง ว่านเสน่หาว่านมหาเสน่ห์ตัวนั้นเราก็จะใช้ใบนะคะกลิ่นเขาหอมมากก็เก็บใบหั่น ผึ่งลมเอาไว้เหมือนกันทั้งดอกทั้งใบเราใช้ประโยชน์ได้จากว่านนะคะก็ว่า จะเป็นว่านในทางเสน่ห์เมตตาเนาะใครที่มีอยู่แล้วก็ให้ทำแบบนี้ได้เลยนะคะใครที่มีต้นว่านอยู่ แยกขยายต้นว่านเอาไว้นอกจากที่เราจะนำไปตั้งเอาไว้หน้าร้านค้าของเรานะคะเราก็แยกขยายพันธุ์เอาไว้เสร็จแล้วเราก็เก็บดอก แยกดอกออกไปผึ่งลมแล้วก็เก็บดอกนะคะและก็เก็บในส่วนของใบเอาไว้นะคะเพื่อที่เราจะใช้ประโยชน์ต่อไปอันนี้ก็คือประโยชน์ของ ต้นว่านนะคะ เขาจะ มีฤทธิ์แรงด้านเสน่ห์ นะคะก็จะหรือ มันจะมีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะก็จะเป็นดอกทองเขมรดอกทองกระเจ้านะคะใช้ในด้านเสน่ห์โดยเฉพาะนะคะติดต่อธุระการงานเจรจาต่างๆตั้งหน้าร้านค้าค้าขาย ดึงดูดลูกค้าอย่างยอดเยี่ยมที่สุดนะคะก็คือว่านมหาเสน่ห์ตัวนี้ นะคะ ใครที่มีแล้วก็ทำอย่างที่ครูบอกนะคะเก็บดอกเก็บใบบูชาแบบนางกวักนะคะ เมื่อเขามีดอก ใครจะเก็บดอกแล้วเอานำไปไว้บน หิ้งนางกวัก ก็สามารถทำได้นะคะเรามีหิ้งนางกวักอยู่เราก็เก็บดอกเขาที่เราเก็บมาได้นะคะ ผึ่งลมให้แห้งเสร็จแล้วก็ใส่ถุงหอมแบบนี้เอาไว้ ใส่ถุงหอมแล้วเราก็ เก็บ ว่านตัวนี้เอาไว้บนหิ้งนางกวัก จะ มีฤทธิคุณในการที่จะดึงดูดลูกค้ามาอุดหนุนเราจะมีโชคมีลาภในทางค้าขายนะคะขายดิบขายดีตัวนี้นะคะก็จะให้ตั้งเอาไว้ที่หน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นกอแบบนี้ ทีนี้ถ้าใครสนใจนะคะว่านชนิดนี้ กระถางนี้ก็ 250 บาทนะคะ ก็พร้อมราคาส่งเลย250 บาทถ้าหากจะอยากได้ไปตั้ง เอาไว้ที่หน้าร้านค้าดึงดูดลูกค้าหรือจะนำไป ปลูกขยายพันธุ์เอาไว้นะคะเพื่อ เสริมมงคลในด้านเสน่ห์นะคะก็ ทักครูมาตามนี้สำหรับว่านชนิดนี้ ไปค้นเสิร์ชหาดูนะคะถ้าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมก็พิมพ์เข้าไปคำว่า ว่านมหาเสน่ห์นะคะมันก็จะขึ้นมาให้เราได้ค้นคว้าใครที่หาไม่ได้ก็ทักมานะคะสำหรับว่าน ชนิดนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ